สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Dueanphen Sripamai นะคะ หรือว่าคุณครูเพนนะคะ วันนี้คุณครูเพนจะมาสอน นะแนะนำการแปรงฟันนะคะ อุปกรณ์การแปรงฟันของเรามีอะไรบ้างอ่ะไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆต้องมีนะคะนี่ก็คือ แปรงสีฟันนะคะ เอาไว้แปรงฟันนะคะ สองก็คือ ยาสีฟันนะคะที่บ้านมีหรือเปล่า นี่ค่ะ แก้วน้ำนะคะ เอาไว้ รองน้ำแล้วมาแปรงฟันนะคะ อ้าววิธีแปรงฟันของเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่าแปรงฟันยังไง คุณครูมีคลิปวิดีโอ มาฝากเด็กๆกับวิธีการแปรงฟันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่หนึ่ง เด็กๆเห็นรูปตัวอย่างไหมจ๊ะ นั่นก็คือการแปรงฟันขั้นที่หนึ่ง ทำได้ไม่ยาก แปรงฟันด้านหน้า วางแปรงเป็นมุม สี่สิบห้า องศา แปรงไปมาในแนวซ้ายขวาประมาณ สิบ ครั้งเท่านั้นเอง ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สอง ในขั้นที่สองนี้ก็ทำได้ไม่ยาก นั่นก็คือแปรงฟันด้านในด้วยการวนแปรงทั้งซ้ายและขวาข้างบนและข้างล่างของฟันด้านใน วนแปรงประมาณ สิบ ครั้งเพียงเท่านี้เองค่ะ ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สาม วู้ฮู้ ในการแปรงฟันขั้นตอนที่สามนี้ก็ทำได้ไม่ยาก ทำตามผมนะ ก็แค่แปรงฟันข้างในทั้งด้านบนและด้านล่าง ให้ใช้แปรงดันออกไปข้างหน้า เพื่อขจัดคราบ ทำเช่นนี้เพียงแค่สิบครั้งฟันของทุกคนก็จะสะอาดแล้วครับผม ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สี่ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำได้ง่ายที่สุดค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆแปรงฟันกรามด้านในสุด ด้านซ้ายและด้านขวา ทั้งข้างบนข้างล่าง แปรงไปมาตามลูกศรประมาณสิบครั้ง เห็นไหมล่ะคะ ง่ายที่สุดเลย ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่ห้า ขั้นนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการแปรงฟัน นั่นก็คือการแปรงลิ้น ทำได้ไม่ยาก ดูตามภาพ แล้วก็ปัดแปรงลงตามลูกศร ทำแบบนี้ประมาณสิบครั้ง ควรทำอย่างเบามือด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะ เพื่อฟันที่แข็งแรงและสวยงามของพวกเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จัดทำโดย นางสาวกมลวรรณ คนสุข ห้าแปดศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเก้า สาขาการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาพิเศษ ขอบคุณค่ะ